โอ้ดาว ส่องแสงวับวาวฟ่องฟ้า เจ้าหลงมัวเพลินเริงรา อยู่กลางนภาลืมดิน ดัง คน ที่หลงลืมตนจนสิ้น ได้ดีแล้วพานยาหมิ่น คนอื่นดังดิน ต่ำต้อย อย่าลืมสะเจ้า ดาวผู้สูงศักดิ์ เจ้าคิดว่าตนเลิศลอย ยามเมื่อแสง สุริยา นั้นมาปรากฏ กลบแสง อันน้อย แสงจ้อย เจ้าก็ ดับลง ฝากเตือน เจ้าอย่าระเริงลุ่มหลง วันหนึ่งหรอกหนา เจ้าคง ร่วงหล่นลงมาสู่ดิน ฝากเตือน เจ้าอย่าระเริงลุ่มหลง วันหนึ่งหรอกหนา เจ้าคง ร่วงหล่นลงมา สู่ดิน อับแสงสิ้นความทรนง